สวัสดีครับ กลับมาพบกับ YouTube Channel การ์ดกีฬาเพื่อการลงทุนครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงการ์ดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ Topps Match Attax กันครับ ซึ่งวันนี้จะมาโฟกัสกันที่ประเภทของการ์ด ร้อย Club ครับ การ์ด ร้อย Club คืออะไรครับ คือการ์ดที่มีนักเตะมีค่าพลัง หนึ่งร้อย เต็มครับ อาจจะเป็นในเกมรับหรือเกมรุก ซึ่งการ์ดประเภทนี้ครับ ร้อย Club เนี่ย ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่คนนิยมสะสมกันครับ และมีราคาซื้อขายกันค่อนข้างจะดี อย่างในเมืองนอกครับขายซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาท วันนี้ครับผมจะมาโฟกัสการ์ด ร้อย Club ชนิดพิเศษครับ ในแต่ละปีเนี่ยการ์ดประเภทนี้เนี่ยจะมีอยู่หนึ่งใบครับ นักเตะอยู่หนึ่งคนที่มีค่าพลังเกินกว่า หนึ่งร้อย ครับ ทะลุเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง เรามาดูกันครับว่าแต่ละปีแต่ละฤดูกาลครับเป็นนักเตะคนไหน และราคาซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนในช่วงท้ายครับผมจะมาลุ้นเปิดซองสองซองนี้ครับว่าดูดิจะได้การ์ด ร้อย Club กับเขาหรือไม่ ก็ไล่มาเลยนะครับ สิบ ปีที่แล้วครับ ฤดูกาล สองพันเก้า-สองพันสิบ ครับ การ์ด ร้อย Club ค่าพลัง หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นเฟร์นันโด ตอเรสครับของลิเวอร์พูลราคาซื้อขายครับอยู่ที่ ห้า ปอนด์หรือ สองร้อย บาท ใบนี้ครับที่เว็บไซต์ที่ผมไปดูมาเนี่ยที่ซื้อขายการ์ดฟุตบอลโดยเฉพาะใบนี้โซเอาครับขายหมดแล้ว ฤดูกาล สองพันสิบ-สองพันสิบเอ็ด ครับเป็นเวย์น รูนี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราคาซื้อขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทโซเอาขายหมดแล้วเช่นกัน ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด-สองพันสิบสอง ครับเป็นแกเรตเบลของสเปอร์ครับราคาซื้อขายพุ่งขึ้นไปถึง หกร้อย บาท ใบนี้ยังเหลืออยู่นะครับยังซื้อขายกันได้ฤดูกาล สองพันสิบสอง-สองพันสิบสาม ครับเป็นโรบินฟานเพอร์ซี่ในชุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใบนี้ครับเป็นใบที่ราคาสูงสุดเลยครับเป็นใบที่หายากมากๆครับราคาซื้อขายอยู่ที่ เก้าร้อย บาทและโซเอาครับไม่มีของแล้วฤดูกาลฤดูกาล สองพันสิบสาม-สองพันสิบสี่ ครับเป็นฟานเพอร์ซี่อีกครั้งครับซื้อขายกันที่ สามร้อยยี่สิบ บาท ใบนี้ครับยังมีอยู่ครับและในฤดูกาลนี้ครับ Match Attax ออก Match Attax Extra ครับและมีหลุยส์ ซัวเรสที่มีค่าพลัง หนึ่งร้อยหนึ่ง เช่นกันครับโดยใบนี้ราคาซื้อขายแพงทีเดียวครับ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ปอนด์ครับหรือประมาณ เจ็ดร้อย บาทโซเอาขายหมดครับฤดูกาล สองพันสิบสี่-สองพันสิบห้า ครับเป็นเดนิเอล สเตอร์ริดจ์ของลิเวอร์พูลครับราคาซื้อขายอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ใบนี้ยังมีซื้อขายกันได้อยู่นะครับฤดูกาล สองพันสิบห้า-สองพันสิบหก ครับเป็นเอเดนอาซาครับอยู่ที่ หกร้อย บาทโซเอาเรียบร้อยฤดูกาล สองพันสิบหก-สองพันสิบเจ็ด ครับเป็นเจมี่วาร์ดี้ของเลสเตอร์ครับราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทโซเอาเช่นกันฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด-สองพันสิบแปด ครับเป็นเดลี่อาลีครับของสเปอร์ซื้อขายกันที่ สามร้อย บาทใบนี้ยังเหลือนะครับยังมีการขายกันอยู่และฤดูกาลที่แล้วครับฤดูกาลนี้ครับ สองพันสิบแสองพันสิบเก้า เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ราคาซื้อขายอยู่ที่ สามร้อย บาท โซเอาเรียบร้อยครับ ก็จะเห็นนะครับว่า การ์ด หนึ่งร้อย club ค่าพลัง หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ย เป็นที่ต้องการครับโซเอาและราคาสูงกว่าการ์ด หนึ่งร้อย club และการ์ดอื่นๆทั่วไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสะสมครับ และในช่วงท้ายครับผมจะมาเปิดซองลุ้นกันครับว่าสองซองนี้เราจะได้การ์ดอะไรกันบ้างครับ มาลุ้นกันครับ ใบแรกมาแล้วครับ ผมเห็นแล้วครับ เหมือนแอชลีย์ยังครับ โอ้แอชลีย์ยังครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สองครับ เป็นนักเตะวูฟครับ แมตต์โดเฮอร์ตี้ ใบที่สามครับ อ่า เป็นเวสต์แฮมครับ ปาโบซาบาริต้าครับ ใบที่สี่ครับ อ๋อ เวสเตอร์การ์ดครับ ใบที่ห้าครับ อาร์เซนอลครับ และใบฟอยครับ ได้ one hundred club ครับ โอ้ ได้ one hundred club ครับ โชคดีทีเดียว มาที่ซองที่สองครับ นี่ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเนี่ย ใบนี้เมืองไทยก็ขายกันหลักร้อยแล้วครับ โอ้โห one hundred club มาจริงๆครับ ทฤษฎีแรงดึงดูดเดี๋ยวเอามาตั้งนี้มาจริงๆ มาดูซองต่อไปครับ เบนมีครับ ของวัตฟอร์ดครับ ของวูฟครับ ได้ตัวไม่ดังเลยนะครับเนี่ย ของของอะไรครับเนี่ยเลสเตอร์ครับ ของเอเวอร์ตันครับ และลุ้นใบสำคัญครับ การ์ดฟอยล์ แตนเมซุตโอซิลครับ Man of the Match ครับ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ได้ได้ one hundred club มาครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ